น่า ค่อยๆทำนะคะ <coughs> ขยับคอมีติดขัดไหมอย่าเพิ่งพูดนะคะ <coughs> เอาละนับหนึ่งถึงสิบเลยค่ะหนึ่ง หนึ่งเลยครับนับหนึ่งถึงสิบเลยครับหนึ่งสองสามสิบเลย
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถามว่ารู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ
ชัดเจนนะคะอย่าโกหกตัวเองตรงนี้สำคัญมากเพราะถือว่า
ค่ะ
point สำคัญ point of view ตรงนี้ แน่ใจนะ
เบาค่ะเบาขึ้นค่ะเบาขึ้นตรงนี้เลย
แน่ใจนะคะ
ค่ะ
เอาใหม่รอบหนึ่งนับถึงสิบรวดเดียวนะคะปืดเลยปืด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคแค่นี้ลุงก็จะรู้ว่าปอดหนูดีขึ้นมาแล้วนะคะ นะ ปอดหนูดีขึ้นมาแล้ว อย่างน้อยสุด โอเคนะทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดนะ หน้าอกหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่มันปวด
หายหายไปเลยค่ะ
หายเลยท้องน้อยหายไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดโดยรวมเลยหนูต้องเช็คเองนะ
ใช่
คือวิธีนี้
ค่ะ
มีแต่หนูกับลุงเท่านั้นไม่มีบุคคลที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ งั้นหนูจะตอบตัวเองได้ดีสุดถามว่ารวมทั้งหมดเลยรวมหลงจ้องไงนะทั้งหมดดีขึ้นหรือว่าหาย กี่เปอร์เซ็นต์ครับผมเชิญ
ดี ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันต่อไป
อย่า
จะเป็นอีกไหม
อย่าดักอย่าดักตัวเอง กำลังถามเดี๋ยวนี้
ค่ะ
นะครับลุงจะเข้าใจดีเพราะหนูไปใช้วิธีการอื่นมันมากมานานจนกระทั่งโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงว่านี่ใช้ใช้เวลาไม่กี่นาทีเลย
ค่ะ
นะอย่าเพิ่งอนาคตอย่าเพิ่งเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เลยว่าเพราะว่าที่นี่กินเดี๋ยวนี้ชงเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้พลังงานที่มันไวขนาดนี้ นะถามโดยรวมนะครับตอบเลยนะครับทั้งหมดโดยหลงจ้องดีขึ้นหรือหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ดีดีขึ้นค่ะ
ถามกี่เปอร์เซ็นต์ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคฟังต่อไปฟังลุงนี่นะครับ หนูเป็นธรรมดาในการกังวลเพราะว่าหนูไปใช้บริการอย่างอื่นเยอะแยะมากมายก่ายกอง จนกระทั่งไม่แน่ใจว่ามันจะหายขาดหรือไม่ หนูต้องเป็นคนเปลี่ยน